เออเออหันกลับมาหันกลับมาหันกลับมาเออเออเออ นั่นแหละแดนละ
รักนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนเพื่อนๆชาวด้อม ชามิน แน็กชาลี แล้วก็กามินนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ซีซั่นสาม ซีรีส์เรื่องนี้ ถูกอกถูกใจไหมคะ แฮปปี้ไหมคะ เมื่อวานเนี่ยไลฟ์หลายมาหลากหลายมากนะคะ กามินไลฟ์เดียวก่อนที่แน็กชาลีจะขึ้นไลฟ์ขายของคู่กับป้าแตงแล้วก็อาเธอร์ ส่วนกามินก็ไปนั่งเฝ้านั่งจอยแลดูเหมือนน้องอยากจะขายของมากๆทุกคนน่ารักจริงๆ
เหลือชาลีโชว์กินหมูปิ้ง
ตกดึกอ่ามีไลฟ์คู่กันกับ เอ่อ ซี อี โอ Base อีก โอ้โห เต้นกันมันสุดๆนะคะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ recap ประมาณนี้นะคะ
ปากแดงไม่ใช่เพราะอะไรเผ็ด
รวมคลิปขายของจังหวะโบ๊ะบะนะคะ
เผ็ด
ที่นายหญิงกามิน ไปนั่งเฝ้านั่งดูชาลีขายของแล้วก็มีโมเมนต์แบบ
ดูนักเลงกินข้าวเออ
รู้เลยว่าน้องเนี่ยอยากจะจอยอยากจะขายของอยากจะไลฟ์ขายของนะคะ
ดูดูพอผมบอกเผ็ดปุ๊บนะ
ช่วยกันซื้อเยอะๆนะ
สาวอ่ะ
ทุกคนน่าจะจำได้นะคะเพราะว่าช่วงตอนกลางวันที่กามินไลฟ์เนี่ย
ทนไม่ได้ต้องไปหยิบน้ำมาให้ผม แค่นี้ผมก็รู้แล้ว
น้องก็ถามชาลีนะคะว่าวันนี้มีไลฟ์ขายของกี่ทุ่มไปดูได้ไหม แล้วก็บอกว่าฉันนะแฮปปี้มากๆนะฉันชอบฉันอยากจะไปนั่งดูแน็กไลฟ์นะคะทุกคน
ต้องพูดอะไรรู้รู้หมดแล้ว เขาไปหยิบน้ำมาอยู่บางทีก็หยิบน้ำมาหน่อยแล้วก็เข้าใจได้
ไปดูจังหวะโบ๊ะบะนะคะ ยังไงดีเพลงเข้ามาในหูของชาวด้อมเลย่ใช่ไหมมีเมียมาคุ้มเมียมาคุม
นี พี่แจม น้ำเต้าหู้ เอ้ยอย่าคุยกันเสียงเบาดิ
ใช่ เป็นผู้หญิงอ่ะเพลงอะไรก็ได้เปิดไปเลย แป๊บนึงแป๊บนึง หรือเพลงอันนี้ก็ได้ Silly Fools ค่ะ Silly Fools
อ่ะ การกินเผ็ดแล้วได้กินน้ำเต้าหู้นี่มันเป็นอะไรที่ ที่เผ็ด เอ้ยบอกเผ็ดเผ็ด
เพลงแฟนฉันแฟนฉัน เมื่อก่อนเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อน
ดู
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ
กัน
เชื่อว่าชาวด้อมหลายคนเนี่ย
ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี
จะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง
ดูดิน่ารักป่ะเห็นเราไปเอาน้ำเต้าหู้มากินด้วย
หนึ่งประเด็นนะคะ ที่บางครั้งจะมีคนมาคอมเมนต์ว่ากามินกลับมาครั้งนี้นะคะ จะเว้นระยะห่างกับชาลีแล้วก็ครอบครัวของชาลี ชาลีจะไม่เข้าใกล้กามิน เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้กลับมาแค่เพื่อแบบทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ครอบครัวชาลีก็ถอดใจกับกามินแล้ว แน็กก็ถอดใจแล้ว มาครั้งนี้จะไม่มีการใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกว่า สายปั่นจะเดาผิดนะคะ มาครั้งนี้ครอบครัวก็ welcome ยินดีต้อนรับกามิน แน็กเองก็คลั่งรักสุดๆนะคะ
พอฟัง ป้าแตงเล่าเหมือนเหมือนไอตอนเด็กๆที่นั่งฟังไอ้นิทานนกขุนทองนกขุนทองอะไรสักอย่าง
โอเคไปดู โมเมนต์กามินเข้ามาจอยไลฟ์เลยค่ะ
เจ้าขุนทองมาแล้วมาแล้วมาแล้วดิฉันคือป้าไก่นะทุกคน
โอ้โห ดูกลิ่นดิ
ไหน ไอ้ <laughs> เหม็นอะไรก็ไม่รู้ อิ้ว
กลิ่นโคตรแรงเลย
<laughs> นะดิฉันก็เลยชื่อว่าสีนวลชวนชื่นสีนวลชวนชื
ต้อ่งบอกว่า
นเออเอออ่ะเธอลำเร็วอ่ะลำพร้อมกัน ต่อไปเป็นวิชานาฏศิลป์
อ่ะไปไปเดี๋ยวแป๊บนึงเราไม่ต้องฟังป้าแตงให้กามินกามิน
ทำไม
ดูให้ให้เขาได้ลอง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 ดมดู
อ่ะ
ลองดมดู เออ คนไทยชอบมากหลายๆคนชอบ อืม อ่ะอ่ะ อ่ะมา
สีนวลชวนชื
คือ หืมคือ คือ่คือ
นเออ
คือกลิ่นต้องบอกว่า คนอร่อยอร่อย คือไม่รู้ว่าจะอธิบายไงคือคือ
아, 아, 더, 아, 더,
บางคนอ่านไม่ชอบ
หอม
My shop, my shop, yes.
หอม แต่จิ้มแล้วอร่อยนะมัน
หืมกลิ่นกลิ่นแรงกลิ่นแรงมากจริงแต่พอพอพอจิ้มปุ๊บมันพอจิ้มแล้วอร่อยแต่พอถ้าไม่ได้กินนี่คือกลิ่นมันแรงมากกลิ่นแรงมาก
มันจิ้มแล้วอร่อยนะ ของแซ่บนะ หมูปลาร้า อร่อยนะ อร่อยไหม
หลายคนอะหิวเลยผมบอกตอนเนี้ย
เออ
ใครหิวบ้างเนี่ย ใครดูแล้วหิวบ้างอ่ะ
อยาก
อร่อยอร่อย
<laughs> น่ารัก
กลิ่นแรงมากจริงแต่ว่าอร่อยอร่อย ใครตีกันที่ไหนอยู่วะ เออคือคือคืออร่อย
อ๋อมันคือแจ่วบอง แจ่วบองใช่ไหมหรือปลาร้า
อืม ปลาร้าขนาดเนี้ย
ปลาร้าถ้ากินเป็นไหมลูก
ไม่ไม่เป็น
แต่ป้าแตงว่าอาเธอร์กินเป็นลองไหม
เดี๋ยวโตโตขึ้นเดี๋ยวกินเป็นเพราะตอนเด็กนั้นแน็กก็ไม่กินเหมือนกัน
อืมนาแน็กเพิ่งมากินทุกอย่างเป็นตอนโตเนี่ยแหละปลาดิบด้วย
เพิ่งมากินทุกอย่างตอนโตตอนเด็กๆคือ คือคือเห็นปลาร้าก็อันนี้เหมือนกันแบบคือนักแสดงแต่ก่อนเป็นกันเยอะที่บอกว่าแบบคือแต่สุดท้ายก็คือกินอร่อยอร่อยอร่อย
เออ ปลาร้าปลาดิบนะ นาแน็กเพิ่งกินเป็นนะ อะไรนะคะ
บอกว่าตามสบาย
อ๋อ ตามสบาย
ปล่อยไปปล่อยคนสบายไปไม่ต้องพานกล้องด้วยนอนลงพื้นตามสบาย
ตามสบายนะอาเธอร์
พี่เธอ
ตั้งโอเคครับ
อาเธอร์
มีคนถามไหม ต่อต่อต่อสีนวล
สีนวลค่ะด้อมสีนวลของดิฉันมีใครมาไหมคะทักค่ะ
ไหน
กดดิฉันมาฟิวชั่นหนึ่งสองสามฟิวชั่น
การ ดูความหล่อกันเฮ้ย
อ้า เอ้ยตะกือ
นี่เกงในใส่แล้วใน
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยทำงาน
น่ารักเนอะ
ผมครับเชิญเชิญเชิญนั่งก่อนครับผม
อะไรทำท่านี้ทำท่านี้
แจ้งกลับมา
อ่า
ไม่ใช่
อะไรทำท่านี้
พี่แซมกลับไปนู่นพี่แซม
อะไร
พี่แซมกลับไปนู่นก่อนเออ
อะไรทำท่านี้
เออ
เขินเนาะ
นี่ของชาลีเหรอนี่
เขินแทนอ่ะ
ทำไมไม่เย็นอ่ะไว นักเขา
เขากำลัง กินน้ำกัน เขาตึ๊ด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 เฮ้ย
เกือบเกือบ เฮ้ย
เฮ้ย
บอกก่อนว่าก่อนได้คือคือเสียงดังเสียงดังกรอบแกรบ
กระดูกมันลั่น
เฮ้ยยังทำขอจะใช้อีกทีหนึ่ง
มันเป็นอายุอายุ
ขอขออีกทีหนึ่งป้าแตงยังทำได้อยู่แต่ผมทำไม่ได้นะครับอันเนี้ย
โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้ารอไว้ก่อน
เอออันอันนี้เป็นโยคะเก่ามาก่อน
กึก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 
คือต้องบอกว่า คือผมบอกเลยว่าผมเนี่ยถึงจะเทพอะไรในไหนอ่ะผมผมก็ตัวอ่อนมากแล้วกันอ่ะผมบอกว่าผมตัวอ่อนมาก
เฮ้ยมีอีก
แต่ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้
มีอีกอุ๊ย
How can
โอเค
แต่ว่าอะไร อ่านี่ก็ได้ฮะ
ได้ไหมคะ Can you อย่าเลย
อ่ากล้องกล้องไปทางนู้นหน่อยดูดูดูอ่ะอ่ะให้กาโม่ทำดูอ่ะ
อย่า ไม่เอาอ่ะ
เอาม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 าพี่แซมออกนอกสินค้ามาหน่อยมา
อย่าทำเลยน่ากลัว
อ่ะป้าแตงไม่ใช่ใครก็ทำได้ป้าแตงลองทำดูก่อนเร็วจะได้ให้เขาลองทำดู
อ๋อ
นี่ก็โยคะเหมือนกัน อ่ะแม่แม่แม่เอาทำดิเร็ว เอาเอามาแตงอยู่นี่ดิกล้องอยู่ตรงนี้
ตืดตืด
ป้าแตงมาตรงนี้ เอออ่ะอ่ะอ่ะทำอ่ะไม่ไม่ทำจริงทำจริงอ่ะอ่ะ เออ อ่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรหนูไปพักผ่อนก่อนไปห นูไปพักผ่อน
It's a bit bit a little bit bit น้อยๆแล้วก็ลงไปนี่
ไม่ได้ไม่ได้มัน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 ไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่าย
อย่าทำเลยค่ะ อย่าทำเลยค่ะ
อย่าไปฝืนเดี๋ยวไปนี่อ่ะไปไปไปพี่แซมกล้องกลับไป
อย่าทำเลยค่ะ อย่าเพิ่งมีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาก่อน
อ่ะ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 ช่วงมาแตงโชว์ไปไปไปยืนนู้นไป
ป้าป้าไม่ได้ต้องทำกันตรงนี้ป้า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 คิตตี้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 กดเร็วกดเร็วซื้อเร็วซื้อเร็วหนึ่งหนึ่งนะทุกคนทำตามนะหนึ่งสองสามสี่
ไปไปไป
ห้า อ่ะ อ่ะเรียกกดหนึ่งหกหกเก้ามาเลย ไอ้ใครทำได้ไหม หนึ่งเอากามินทำน้องทำน้องทำน้องทำ
อันนั้นบิดทั้งตัวอ่าไปแซมไปแซมดูนี่มันมีนี่เออเออเออ มามากลับกลับกลับมากลับมากลับมา บิดทั้งตัว
ตืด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  แอะ
อ่า
อะไรนะ อาเธอร์ยังกี้เมามากนะคะทุกคนชาลีชอบตัวการ์ตูน
มินิเมาส์
ใช่ค่ะ ใช่
ไข่คุ้น
อืม
ต้องบอกก่อนว่าใครได้รู้จักผมจริงจะรู้ว่าผมมันชอบคิตตี้มาก
ใช่ แล้วก็
เห็นหน้าตาแบบเนี้ย
หน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้
ผมชอบคิตตี้มาก
นี่ เออ
คิตตี้นี่ number one เลย yes
ใช่ค่ะน่ารัก
แล้วก็คือเอ้ยเอ้ยเนื้อเนื้อพวกเนื้อผ้าอะไรเนี่ยดีมากนะเพื่อนผมจะบอกให้
ค่ะ แล้วก็เป็นของถูกลิขสิทธิ์ด้วย
อะไรเขาบอกหมดหรือบินอีกแล้วลอง
ซาริโอนะ
ตะกร้ากำลังแก้ไขอยู่นะคะ ลูกค้ากำลังแก้ไขนะคะ ขายไปก่อนดูไปก่อนดูไปก่อนดูไป
เออ นี่เราได้ซาริโอในราคาถูกขนาดนี้เลย
คือต้องบอกว่าเมื่อกี้คือเหมือนตะกร้ามาแล้วหมดใช่ไหมไม่ได้บินไม่ได้บิน
ค่ะ เย่
ลายน่ารักมากเลย
เออ น่ารักก็นางชอบอันนี้มากเลย
อันเนี้ย อันเนี้ยคือน่ารักมากอันนี้คือใส่ไปไหนไปเที่ยว
เออใส่ไปเที่ยวได้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะลูกๆ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้
แต่อันนี้หมดใช่ไหม
อันนี้เป็น free size
อืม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 
ค่ะตะกร้ามาฝากกดด้วยนะคะ มันน่ารักจริง ไม่ใช่ อ่ะ มีคำถามครับ
เข็มขัดอะไรคาดไม่ได้
คาด เข็มขัด เข็มขัดอะไรนะ คิดไม่ออกเลย เข็มขัด ยาวเหรอ
อ่ะระหว่างที่เราคิดไม่ออกเรามา
คิดไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
มาสัมภาษณ์
เลย
อ่ะติดไมค์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
เข็มขัดสั้น
อ่ะพี่แสง ได้ไม่มีสิ่งอะไรอ่ะอ่ะอ่ะสัมภาษณ์
ใช่ไหม
มามาจะเล่นวงนี้มาก่อนนะ
เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้าง
เรามาดูความหน้าเด็กของเขานะครับนี่คือ อายุสามสิบเอ็ด สามสิบสองแต่ว่าหน้าเหมือนสิบเจ็ด สิบแปด
เออ
อืม
น่ารัก
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ดูเออ
นะ
Audience.
ไม่มันมันน่าจะเป็นนี่ผมผมพูดแบบจริง จริงนะอ่ะอ่ะแพนกล้องกลับมาก่อนแล้วผมอาจจะขอให้นี่หน่อย เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันอายุอายุยังน้อยอยู่แล้วก็นี่มันเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสิบสองสิบสาม
มันก็
บ๊ายบาย
นาที
อ่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีก่อนมา
สวัสดีครับทุกคน
อ่ะเธอโชว์เสื้อกล้ามนิดนึง
อืมอืม
เสื้อกล้ามที่ใส่
มาเดี๋ยวเขาหาว่าถอดเสื้อต้องระวังอ่ะอ่ะโชว์หล่อๆอ่ะอ่ะไปไป
ตัวหล่อๆนิดนึงเออ
เอ้
เออไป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 นอนไป
ย
ไปไหนบายบาย
เฮ้ยเฮ้ยทำท่านักเลงก่อนบอกเราผมไม่ใช่เด็กแล้วครับเนี่ย
โอ้
โอ้โห ผมไม่เด็กแล้วเฮ้ยบอกเออ
ผมไม่ใช่เด็ก
เออ
<laughs>
อายุเท่าไหร่บอกเข้าไป
สิบเอ็ด
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด
เออ นักพีเคในตำนานเดี๋ยวดูนักพีเคในนี่อนาคต
นั่นแหละกำลัง
เออ
ปั้น
เออพีเคต้องอายุเท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้าขึ้นมั้งเนาะเออแต่เราอายุเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เออน่าจะ บรรลุ
กินได้นะ
เอ้ย
อืม
เอาแล้วเออมาแล้ว
เออไหนเตือนยังเตือนอยู่ไหมพี่
ไม่ละครับไม่ละครับ
อืมไม่เพราะเตือนไปแล้วไงแล้วก็โดนอีกแล้ว
เอ่อ ไลฟ์ของคุณมีการตกแต่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับรุ่นน้องผู้ชมและเด็กหมายถึงว่าน่าจะเป็นการตกแต่งอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเด็กอะครับ
เกงในปะ
ไอ้
อ่ะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าแขวนกระแทกหน้ากันอยู่ขนาดนี้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอากางเกงในออกหน่อยแล้วกัน
เอากลับเป็นเสื้อแทนอากลับด้านเป็นเสื้อแทน
เอ อ
อืม
ค่ะ
Live
ขนาดไม่ค่อยจะเห็นนะเนี่ย
content
อ้าวขอไมค์คืนไม่ต้องกลับมานะพี่
for younger เอ่อ
Sorry.
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไมค์ไปติดที่กามินเดี๋ยวเขานินทาภาษาเกาหลีฟังไม่ออกอีก
ชัดๆเลยอ่ะ
อืม
บอกว่าเหมาะกับเด็กอ้าว
เออ
เธอล่ะ
อืม
บายบาย
หรืออยากท้าทายระบบอ่ะ
เออ
ถ่ายระบบ
เป็นไงล่ะ
อันนี้นอนคือคือเด็กๆจะเอาเป็นตัวอย่างเด็กคนไหนนอนเร็วก็ได้ก็ดีแต่ด้วยด้วยอาเธอร์มันนอนบางวันนะนะแล้วแต่วัน
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
วัยรุ่นแรกบอกเขาไปเฮ้ยสูงให้ได้อย่างนี้นะพอโตสูงนี้แน่นอนสูงกว่านั้นแน่อยู่แล้ว
เนาะ
เพราะว่าเวลาไปทำงานจะได้ไม่เขินเออ
อืม
เออ
ได้
อืมโอ้ยถ้าสูงนี่เท่นะอีกแป๊บเดียวนะอีกห้าปีก็สูงกว่าละ
นะเธอสู้
ได้
แต่ก่อนกลัวมากกลัวกลัวมากคืออาเธอร์เนี่ยผมพามันไปเล่นนู่นเล่นนี่แต่เด็กแล้วเราก็คิดตอนมันห้าขวบเราก็อายุเท่านี้ถ้ามันสิบขวบเราก็ต้องสามสิบ
ๆเออ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วในที่สุด
ถึงแล้ว
คือถ้าอาเธอร์สี่สิบนะนะก็เอ้ยตาย <laughs> ตอนนั้นถ้าอาเธอร์ถ้าอาเธอร์เท่าไหร่ยี่สิบ
เออนะก็
นะนะก็สี่สิบโอ้โห ไวมากนั่นคือเหตุการณ์ที่ป้าแตงเจอมาแล้ว
ตั้งจะห้าสิบหรอ
อืม ได้อ่ะเปิดอ่ะประตูนบอกเปิดผมหน่อยได้ดูโตขึ้นอีกสองขวบ
เออ
อืม
โตขึ้น
เป็นไงล่ะ
เออ
ได้
เธอยี่สิบแล้วค่ะทุกคน
อ่ะพี่เธอทักทายเพื่อนๆแล้วไปไปพักผ่อนไป
แหม
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเธอไปนั่งพักผ่อนเลยนะ
พักผ่อนนะ
อืม
ไม่ พักผ่อน ฮะ
พูดเป็นภาษาอังกฤษ
Okay, bye guys. I'm going to rest now.
อืม
Bye bye.
ต้องบอกก่อนว่า ประวัติ TikTok ของอาเธอร์เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาออกมาให้หรือไม่ให้นะแต่ว่าตอนนั้นน่ะต้องบอกว่า ผมอ่ะกำลังไลฟ์แล้ว แล้วตอนแรกๆที่ผมไลฟ์เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยคือเข้าไลฟ์ทีคนดู สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเลยไม่รู้ใครอยู่ช่วงนั้นบ้างคือผมร้องเพลงแล้วก็ปีนนู่นปีนนี่นะปีนคอนเทนเนอร์สามสี่หมื่นคนดูตลอดพอเริ่มแบบทำผิดกฎแล้วก็ตอนหลังเหมือนพาไออาเธอร์เข้ามาตอนนั้นเราพยายามติดหนวดพยายามทุกอย่างแล้วนะแต่ว่า TikTok เขาคงว่าเราเขาไม่ <laughs> เขาไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่นะคือเราก็ เขาเลยออกกฎมาว่าห้ามพาหลานเข้าไลฟ์ ผมเลยรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากคือจริงๆถ้าห้ามพาเด็กยังเข้าใจแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าเด็กๆก็คือ ยังไม่เหมาะกับเข้ามาอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยแล้วกัน อืมได้ไปห้ามพาหลานเข้าไลฟ์งั้นอ่ะไปหลานออกไปก่อนไปเออ
โอเคไม่ได้ ร้านออกไปก่อนเออ
เออบ๊ายบายอีกทีนึงสวัสดีสวยๆก่อน
bye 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 สวัสดีครับทุกคน bye bye
อื ม
เออ
มา
อืม
เป็นการขายของที่
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะ สองชั่วโมงผ่านไปนะครับผมสองชั่วโมงกับ
มีไอ้นั่นยัง
สิบกว่านาที
ตะกร้า
อืม
นี่ไอ้เอ้ยเอ้ยเจ๊
ทำไมไอ้เวลาก่อนกล้องหันไปไม่เป็นอย่างนี้ผมจะได้ดูไม่ไม่ได้กลัวอะไรมาก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่า
เอ้ย
อืม
น่ารักนะ อ่ะ เราต้องออกไป
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เออ
โอ้
เออ เออเออขอบคุณครับขอบคุณครับผมเออเอ้อขอบพระคุณมากๆครับผม
ยโอ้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 ยโอ ย อืม
ขอบคุณครับผม
เออ เออเป็นไงล่ะ
ไงล่ะเราเข้ามาได้ยัง เราเข้ามาได้ยัง
อืมได้ได้
เราเข้ามาได้แล้วเนาะ
เออได้เอองานน่ารักปะล่ะอืม
เนาะ
อืม
เวลามันเขินมันจะยิ้มข้างเดียว มันจะยิ้มอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไม่ใช่ <laughs> เวลามันเขินมันจะยิ้มไปข้างเดียว
เออ อืมคนบอกว่าหน้าหน้าอย่างเด็กแต่แต่แต่หน้าหน้าเด็กจริง
เรารู้มันตั้งแต่เด็กแล้ว ไปดูรูปตอนแฟนฉันเวลามันเขินมันยิ้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน้าเจ้าเล่ห์อะ
ๆเออ อืม มาต่อ เมื่อกี้ถึงไหนละ
อะไรนะ ถึงคอยร้อนคอยเย็น
เข้า อ่าไม่ใช่เข้าถึงเรื่องคือผมไม่รู้จะอธิบายไงอ่าเป็นป้า
อินเวอร์เตอร์
เป็นลูกใครคะเป็นลูกใครคะ
ข้างบ้านแล้วกัน ฮะ
เป็นลูกป้าอะไรคะ
เป็นลูกแม่จี๊ด
แม่เจ๊
พ่ออัลเฟรด ปู่ชื่ออะไรนั่นลืม
อันฟองซุสอีดูราดุสฟังซิสซุสปอเจส
โอ้
ดิฉันเป็นสารานุกรมประจำบ้านนะคะ
ขอที่ขอที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟังเมื่อกี้คุยพี่เปิ้ล
ทีนั้นจะเหมือนเดิมไหมคะ
อ่ะ
คุณปู่เป็นชาวเนเธอร์แลนด์
อืม
ชื่ออังฟองซุสอีโดราดุสฟรังซิซุส ปอเจสค่ะเออ
สิบ เขาเรียกว่าสิบอะไร
ใช่คนสมัยก่อนเขาจะชื่อยาวเขาก็จะใส่แค่ชื่อย่อว่าจริง
จริงจริง
เรื่องจริงค่ะยาวอย่างนี้จริงๆค่ะ
ยาวยาวยาวเวลาอ่านนึกภาพเจอกันทีให้
อังฟองซุสอีโดราดุสฟรังซิซุสเอ้ยเปลี่ยนไปเรียก
เผลอหันมาอีกทีให้
ไม่เอา
เออ คือชื่อยาวชื่อยาวเออมีมีต่างชาติคนต่างชาติที่เป็นชื่อยาวอย่างนี้หลายคนก็เหมือนพ่อผมเนี่ยชื่อก็จะสั้นมาหน่อยเป็นอัลเฟรดอัล
ค่ะเขาก็จะ เออ เออ เอาเฟิร์ด
อัลเฟรดอัลเบิร์ตหรืออัลเบิร์ตอัลเฟรด
อันเฟดอันเบิร์ตอันเบิร์ตเป็นชื่อกลางนะคะ
อันเฟรด อัลเฟรดอัลเบิร์ตคือชื่อสองอันเนี้ยที่ทำให้ผมมาไปเถียงกับคุณครูตั้งหลายทีผมบอกว่าครูผมบอกว่าไอ้วันที่ผมจะเรียนไอ้จบไอ้มัธยมผมอะ
เออ เออ
พ่อคุณชื่ออัลเฟรดอัลเบิร์ตผมบอกไม่ใช่ เอาอัลเบิร์ตมันชื่อพี่ชายผม
เออ
ผมเถียงขาดเลยเพราะว่าพ่อผมไม่ได้ชื่ออัลเฟรดอัลเบิร์ตพ่อผมชื่ออัลเฟรดส่วนพี่ชายผมชื่ออัลเบิร์ต
เออ อืม
ผมชื่อชาลีผมก็เถียงขาดเลยจนผมต้องบอกครูว่าเดี๋ยวผมขอโทรถามแม่ก่อนพอโทรถามแม่ปุ๊บแม่บอกว่าพ่อ
เออ
ถ้าใครอยากซื้อฝากแบรนด์
ชื่อ อ่ะเอาเป็นว่า
ตามที่ปักหมุดครับตาม
ขอขอชื่อพ่อแป๊บนึง
อืม
ก็คือสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยพ่อผมชื่ออัลเฟรดอัลเบิร์ตจริงๆคือคือชื่อเดียวกับพี่ชายด้วยแล้วก็ชื่อพ่อผสมกันด้วยเลยเป็นอัลเฟรดอัลเบิร์ตก็คือไม่อายเพราะเราไม่ได้เถียงแรงเราก็คือแค่ว่าไม่รู้คือแบบเราเราอยู่มาเรา
ใช่ อืม ไม่รู้ไม่ผิด
เราเรานึกว่าชื่อพ่อเราชื่ออัลเฟรดเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆพ่อชื่อยาวแล้วก็คุณปู่ชื่อยาวมากจนผมก็ยังอยู่มาสามสิบปียังจำไม่ได้เลยว่าปู่ชื่ออะไรนะครับผม
เออ ใช่ เออเออ
อ่ะมาต่อเมื่อกี้
นะคะไปติดตามที่แอปคาสัน ดอทไทยแลนด์
คาสันนะคะ
ปักหมุดให้อยู่ครับ
ปักหมุดเอาไว้แล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะถุงเท้าดีมีคุณภาพนะ
ตามที่ปักหมุดได้เลยครับ
อืมขอบคุณทุก
เออ
แกนว่ายังไงนะคะป้าแตง
คนจริงๆ
ถุงเท้าที่ทุกๆคนใส่กันนะคะใส่คาสันหรือเปล่าอย่างนี้เออ
อ่าอ่ะป้าแตงใครอยากไปติดตาม
เออ
TikTok ป้าแตงตามไปที่ไหน
ใครอยากให้ป้าแตงมารอบหน้าบอกพี่ปูหน่อยพี่ปูจัดป้าแตงมาอีก
ปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บอ้าวอ้าวอ้าว
อืม
ป้าแตงทุกคนป้าแตงงานดีไหมป้าแตงขายของ
เดี๋ยว
เออ
อย่า
เก่งไหมบอกหน่อยเดี๋ยวเอาป้าแตงมาอีก
อะไรนะคะ
ทุกคนทุกคนเร็วๆบอกหน่อยบอกหน่อย
เออ
ถ้าป้าแตงถ้ามีคนบอกไม่ให้ป้าแตงมาป้าแตงอดนะ
เออ เออ
เอ้ย ไม่ใช่ไม่บอกอย่างเดียวนะ เข้าไป search รับป้าแตงแล้ว search เป็นป้าแตนแล้ว
ติดตามแล้ว
เออ แล้วก็ไปกดตุ่มบล็อกเราอีกอย่างงี้
เออ เออ
อย่าไปกดรายงานแล้วนะ
ไม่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 ไอ้นี่คือป้าแตงลองลองบอกก่อนว่า TikTok ชื่ออะไร
ค่ะ
เดี๋ยวคนชอบ
ป้าแตง
มาอีกมาอีกมามามาดีค่ะ
ป้าแตงป้าแตงได้มารอบหน้าแน่นอน
ปั๊บปิ๊บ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 ปั๊บอ้าวอ้าวเออ
เออ
ป้าแตงปออาปาไม่โทป้า ตอแองอแตงไม่ตีเลขเจ็ดแตงเลขเจ็ดไม่ใช่แตนไม่ใช่แตกแตงแตง
อ่า อย่าไปเล่นนะมีแฟนคลับของเขาเออ
โอเคก็ทุกคนเขียนผิดตลอดเลยทุกคน
อืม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 
message หาป้าแตงตลอดเลย
โหป้าแตงป้าแตงได้มาแล้วเนี่ยมีแต่คนชมเนี่ยเดี๋ยวพี่ปูขายป้าแตงแล้วต่อจากเนี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ป้าแตงเป็น Avenger Team คนต่อไป
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ให้ขายของอะไรที่เป็นเกี่ยวกับป้าป้าหยอกหยอกหยอกก็วันนี้ขอบคุณป้าแตงมากที่มา
เออ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาช่วยขายแล้วขอบคุณเพื่อนๆมากที่อดทนฟังเราสองคนพูดตั้งแต่เรื่องถุงเท้าจนไปเรื่องนู้นเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวเราออกมาคุยตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเราเราปิดแล้วมีคนหลายคนอยากเห็นแล้วก็คือเขาเขายืนจ้องขนาดนี้แล้วอ่ะเรามาดูกัน
ขอบคุณนะคะ ค่ะ เออเออ เออ ไปเลยไปเลย
มาดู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 
เราไม่อยู่หรอก
อ่ะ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  อ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม ใครมากัดหลอดผมวะ
นะ แป๊บนึงนะขอขั้นเวลาโฆษณา
Sorry, I I
ป้าแตง
อยู่คนเดียว
ป้าแตงสุดสวยที่สุด
ป้าแตงแป๊บหนึ่งคือหลอดอยู่ โอ้ยแบน
แบด
โอ้ยปั๊ม
เอ้ย
อยู่ไม่เอาถามความชัวร์ไม่ใช่เบสใช่เบสว้าวก็ดีเออ
เราเห็นแล้วเขาเขินเขานั่งกัดหลอดคุยกันอ่ะเออ
เออ ไม่ใช่แล้วต้องบอกก่อนว่าใครที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็คืออย่าปล่อยให้มันเป็นขนาดนี้ผมถามหน่อยทีมเราใครแม่งเอาไปดูดอะไรขนาดนี้มีครบทุกอย่างวันนี้คือนั่งแกะแกะไม่ได้มีตั้งแต่เส้นลวดเส้นผมคือทีมงานเราผมร่วงกันขนาดนี้เลยเหรอพี่ พี่เปิ้ลแน่เลย เออทีมงานเราผมร่วงกันขนาดนี้นี่ผมแกะไปครึ่งแล้วนะเออ มาป้าแตงมาทักทายขอบคุณเพื่อนๆกันอีกทีนึง
ไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะ
อืมถ้าไม่ไปก็ตายแล้วผมอ่ะ
ไปแล้วนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับเออ น่ารักมาก
หาไว้
อืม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 
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ได้ได้ thank you มากๆที่มานั่งเฝ้านั่งจ้อง เป็นประสบการณ์แปลกใหม่เป็นประสบการณ์ที่ที่หลายคนอาจจะต้องเจอในอนาคตหรือว่าหลายคนที่ต้องเจอก็เป็นอะไรที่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 แปลกดีมาวันนี้ขอบคุณกามินมากขอบคุณป้าแตง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ที่มาช่วยขายขอบคุณทุกๆคนที่
ขอบคุณนะคะ
ที่คอยอยู่ดูเราอืม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอ๊ะ เอ๊ะนี่มันปุ่มอะไรวะ